น ฝังลูกนิมิต นะครับ ที่บ้านหนองเซียงโขนะพี่น้องหรือว่าบ้านหนองโขเนาะ มาเบิ่งหม่อง มาเบิ่งหม่องตั้งศาลนะพี่น้องนะ มาดู ผู้ใดอยากมาเที่ยวงานก็วันที่เริ่มตั้งแต่วันที่28 29จนว่าฮอดวันที่ 2 มกรานะข้ามปีไปเลยเด้อพี่น้องเนาะ ยาวข้ามปีไปเลยนะครับ ยาวข้ามปีไปเลยนะครับ มา เที่ยวงานนะพี่น้องเด้อเที่ยวงาน โอ้ เข้ากับบรรยากาศหนาวๆนะครับเป็นตามาจี่ข้าว มาจี่ข้าวเลยล่ะ
แค่ นิดนึงเนาะ
โอ้เป็นตาม่วนเป็นตาม่วน ขายข้าวนะขายข้าวนะ ขายภาพ
คนบ้านเฮานี่วะ
เอาเดี๋ยวนะ อืม พี่น้อง
โอ้
เป็นตาขายเป็นตาขายดีเป็นตาขายดีแล้วครับ
เอาหวานนี่หมอลำบ้านหนองแวงคณะสาวน้อยเพชรแพงหน่อยได้เนาะ
นั่นเห็นบ่
หนองแวงก็ข้างๆเฮานี่ไหม เฮาว่าหนองแวงนี่ไหม
ครับ
มันก็บ่มีคนวางได้วะมันเงียบไปสาวน้อยไหม มันไปขายกี่บ้านหนองแวงเมื่อคืนนี่โอ้ย
ขายดีแล้วครับมื้อคืนนี้หนาวๆนี่เนาะ
บ้านพี่นี่
ครับ
บูรพาจารย์
ครับพี่น้อง ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อครับ เอาส่ำนี้แหละ
เต็มของ